309ก็ซื้อไว้จนลืมเนาะซื้อจนว่า
อ่า
ได้หลายปานใด พากันเว้ากันโอ
309ได้จักบาท
้
ซื้อไว้ตั้งแต่วันที่ 7ครับเลขของเมียมันฝันได้
ได้ทั้งสามตัวน่ะ
เริ่มแรกว่าสิซื้อมันเป็นเลขลาวดอกมันขอเลขลาวแต่มันฝันว่า ปู่เอากุ้งตายมาให้สามตัว
อืม
อืม
ก็เลย FC ก็เลยว่าซื้อเลขไทยไว้นำแน่ก็เลยว่าจั่งซี้
อืม
ก็เลยพากันซื้อเลขไทยไว้ทิ่มไว้ตั้งแต่วันที่7จนลืม
09ได้เท่าใด
09นี้ได้วางแสนนี่นะครับ
อู้พากันว่าเบลก็จับได้พอดีล่ะมีหมู่ถือกเพิ่นบ่พากันซื้อเบิ่งดู
แม่นครับ
เลขออกแล้วจังหวัดป๊าด
ลืมคิดพ้อเลขเจ้าของ
พากันเว้ากันกล้ากระท่วงทะเบียนรถคันนั้นนี้นี่นี่เนาะ
ฝันยามใดก็ เออไปทวงทะเบียนรถเมียอีก09อีก
เออ
พากันหอดเลขออกมาป๊าด
แมวขี่รถเนาะ
กล้าสิได้หลายอยู่ซั่นเนาะ อุตส่าห์ว่าพอดีล่ะสิมีหมู่ถือก
แม่น
บ่ถือกบ่มีหมู่ถือกผู้เดียวซ้ำ
ถือผู้เดียวก็ได้ติ
ดวงดวงดวง นี่คือดวง
คนดวงดีก็ได้
ขี้ก็เพาะเห็ด
<laughs> คนดวงดีไปติ
เฮ็ดออกหลายบ่แม่
คอยนี่ไปเก็บเห็ดกับเพาะขี้
เฮ็ดให้มันทรายก็ได้แต่พัดลม
หมู่บ้านหลายอยู่เพราะอะไรอยู่
เจ้ตังกดให้มันทราย
อันใดพัดลมบ่
มันค่อยสิได้เย็นนำกัน
กดหมองใด
เอาเลขแม่ใหญ่ลงนำบ่
ฮะ
เลขแม่ใหญ่หัวกระส่งมา แม่หลังส่งมาให้
เออเจ้าของจะมาเว้า
เอาอัน
ให้ไม้เว้าต่างหาก
งวดก่อนเพิ่นบอกเจ้าของตัวเดียว
เอาแอดการ์ซะก่อน
เออ
ได้งวดก่อนได้จั่งใดก็เว้าสู่ฟังครับ
อืมเป็นเลขได้มาจากไผ
เพราะอ้ายบ่ได้เฮ็ดคลิป
309
ให้ไม้เป็นคนเว้าสู่ฟัง
คาแต่ซ่อมรถ
อ่ะ
มันให้09ตัวเดียว
อืม
เตรียมตัวไว้แล้วเนาะ
ผู้เฒ่ามันบอก
2 3 5 6 7 2 0
แอดกาสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดี
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เป็นจังไดเนาะแอดกาหมานคักแมันบ่
หมานอยู่ครับงวดที่แล้ว
อ้ายก็
อืม
ตัวเดียว
เว้าคักกับฟันคักฟันแน่เนาะสามคืนติด
ซื้อ ตัวเดียวโคโลเลยงวดก่อน
เครื่องล้านเนาะ เครื่องล้านเนาะถือทั้งสามตัวสองตัว
ครับ
สามตัวก็ถูก 309
สามตัวก็ถือจนลืมสามตัว
อืม
เป็นเลขของเมียเมียฝันว่าปู่เอากุ้งตายมาให้สามตัว
ค่ะ
FC ก็เลยคุยกันว่าเป็นหยังคือบ่ซื้อรัฐบาลทิ่มไว้แน่ก็เลยว่าจั่งซี้ก็เลยพากันซื้อไว้
ค่ะ
ซื้อไว้ตั้งแต่วันที่6ที่7 ครับซื้อไว้จนลืม
สร้างจะได้
ซื้อจนเรื่อง
ครับ เงินเข้าบัญชีแล้วค่อยไปเบิ่งค่อยรู้จัก
ปาดโธ่
ค่อยรู้จักว่าเจ้าของถูกเลข ครับแต่ 09นี่ก็ได้หลายอยู่ครับ09
อืม
อืมพอ
เพราะว่าเน้นครับ09เอาตัวเดียวเลย
ฟัน
เพิ่นก็คืออยากให้ได้เพิ่นเอามาให้ฝันอยู่สามคืน
สามคืน
สามคืน
ฝันแต่เรื่องเก่าฝันอัน
ได้แต่กุ้งย้ำแต่กุ้งตายอยู่นั่นล่ะ
ได้แต่กุ้ง อืม
กุ้งก็บ่แม่นบ่แม่นกุ้งเป็นติ
แม่น
นั่นน่ะก็ยังถามว่าบ่แม่นกุ้งเน่าตัวบ่บ่แม่นกุ้งเน่ามันเป็นกุ้งตายติ
มันเป็นกุ้งตาย
กุ้งเน่ามันจะเป็น91
อ่าบ่กล้ามันก็ว่า มันเป็นกุ้งตายมันสิเป็น 90
ครับเป็นคือกุ้งตายกุ้งสุกนี่นะครับมันบ่เน่าบ่หยัง
เออ จ้ะ
ตัวงามๆแต่เอาขึ้นมา ยกขึ้นทั้งสามเที่ยเนาะกุ้งตายเที่ยที่สี่มันได้กุ้งเป็น มันก็ให้คักอยู่
เป็นกุ้งตายสามเทียมกับ309อยู่แล้วเนาะค่ะ
แต่ แม่นครับ
เดี๋ยวที่สี่มันเป็นกุ้งเป็นเนาะ
แม่นครับเที่ยที่สี่มันเป็นกุ้งเป็น
เออโอ้
ก็เลย
โอ้ยกันเลขออกละตีแม่นเถอะเก่งอีหลี
แม่นตีคักอีหลีว่า
บ่ได้ก็สอบผ่านเบิดคันเลขออก
เอา
แม่นครับ
เนาะพี่น้อง
มันปองเลยตัว
ครับแต่09นี่เอาคักอยู่เพราะว่า
แต่ว่าจังไดเพิ่นก็ถือ
คิดว่าแม่นล่ะตัวเดียวเลยครับ
อืม
ว่ากายยังว่าอุ้ย บ้าน เดี๋ยวบ้านจับปิงปองอยู่วัดไอ้ไข่ก็ได้ตัวนี้บ้านเลขที่ก็ตัวนี้ทะเบียนรถก็ตัวนี้พอดีสิมีหมู่ถือกว่าซั่นแอดกาว่า
แม่น ได้หมู่ถูกหลายแล้วก็เลยว่า
เออ
เอาไปมาเลยถูกผู้เดียวบัดนี้
เลข ตรงกันหลายหมองเนาะ
แล่นนำเลขผู้อื่นพู้น
ครับ
ลืมเลขเจ้าของ
FC เลยว่าแอดไปตามแอดก้าให้อีกแน่
ครับ
เพิ่นบอกมาแตหลายมื้อแล้วล่ะ
ครับ ต่องวดต่องวดก็ฝันเลยครับ
โอ้ได้ตองหัวเลย
ต่อแม่นครับ ต่องวดนี่ฝันว่าได้ไปกับลูกชาย
ค่ะ
ครับไปเล่นวัดนี่ล่ะไปสองคนจับมือจูงแขนกันไปเล่น บัดนี้อยู่ดีๆมันมีควันครับควันมันนำมาก็เลยพากันเบิ่ง ครับหันกลับไปเพิ่นไอ้ฌาปนกิจศพ แต่ควันออกหน้าประตูเลยควันทังออกมาก็เลยจับแขนลูกแล่น
ค่ะ ค่ะ
แล่นปกติจะเป็นทางเรียบๆอันนี้มันเป็นทางขึ้นลง
ทางเป็นคลื่นบ่
แม่นครับทางเป็นขึ้นแล่นขึ้นแล่นลง
อ๋อ
ก็เลยหันตั้งใจหันกลับไปเบิ่งอีกเขาเลยจูงศพออกมาศพที่เผาแล้ว
อืม
เข็นออกมา เข็นออกมาเสร็จก็เลยพากันไปเบิ่งกับลูก
อื
ย่างไปเบิ่งมันสงสัยอะนะคนถูกเผาจั่งใดคือยังดีๆอยู่ก็เลยว่าจั่งซี้
มค่ะ อืม
อืม
ย่างไปใกล้ถึงรู้สึกว่าน้ำมันออกจากปากคนตายออกจากปาก
ค่ะ
อืม
ผมก็เลยไปจับเบิ่ง เอ้าคนดีๆอยู่บ่ทันได้ตายคือเผาก็เลยว่าจั่งซี้ครับ
คนเป็นตัวนี้ว่าติ
แม่นครับก็เลยจับเพิ่นเพิ่นก็เลยฟื้น
ค่ะ
ว่าบ่คักก็เลยเอิ้นพระเอิ้น ไอ้อิหยังก็ญาติเพิ่นมาเบิ่งนำก็ฟื้น
เพิ่นว่าจั่งใดบัดนี้
ฟื้นเลยครับ
อ๋อ เพิ่นก็ว่าบ่ทันได้ตาย
แต่ แม่นครับแม่นครับ แต่ที่จริงแล้วมันเผาแล้วนะ
อืม
น่าสิตายแล้วแต่หนูออกมาแล้วฟื้น
ตายแล้วฟื้น
ครับตายแล้วฟื้น
ฝัน ฝันแปลกเนาะ
บาดผมเลยไปเปิดผ้าเบิ่งคนน่ะมีแค่ส่วนบน
นี่เครื่องนึง
ส่วนล่างบ่มี
อืม
ครับ
ท่อนล่างหายท่อนบนยังอยู่
แม่นครับแต่คนนี่บ่ตาย
มันสิเป็นบน
ยังคุยกันดีๆ
บ่
มันสิเป็นบน
อ่
โอ
<laughs> แม่นบ่แม่
า
้
อา
เลขบน
อาจจะมาบน
อ่า แม่น
แต่ตามลัทธิที่ว่าฝันเห็นน้องข้าวปั้นไปกับน้องข้าวปั้นนี่มันสิออก51
อืม
อืม
ครับแต่มื้อนั้นได้อยู่ 2-3 เทื่อ
โอ้เพิ่นเอาไปไล่บ้านก่อน
อ่า
แม่นครับ FC ก็ได้กันตรงๆเลย3รอบพุ่นว่า ผมก็แปลไว้คืนแรกก็ได้251ครับ
แปลไว้เรียบร้อย
แม่นครับ251แต่เน้นไว้51
เป็นสามตัวบนเนาะ
แม่นครับ3 ตัวบน
เพราะว่าเป็นท่อนบนนะเพิ่นว่า
แม่นแม่น
ครับ
บนแน่นอน
บัดนี้คืนที่สอง คืนที่สองนี่อธิษฐานก่อนนอนนะก็เลยว่าปู่คันมันแม่นอีหลีให้ลูกหลานฝันเกี่ยวแหน่เลยว่า เพิ่นมาเขียนให้
ค่ะ
เขียนให้เป็นโต
เพิ่นมาเขียนให้เป็นโตเลย เขียนตรงกลางเพิ่นเขียน51ก่อนแต่มันอยู่ตรงกลาง
อืม
สมมุติจะให้เบิ่งได้เนาะ
เขียนให้เป็นตัวเลยบ่ค่ะ
แม่น อันนี้คือ เพิ่นเขียน51เพิ่นเขียนก่อนแต่เพิ่นเขียนให้ตรงกลาง
โอ้
51แล้วมาเขียน52ข้างบน แล้วมาเขียน50แต่50บ่ค่อยชัด แต่51 52นี่ชัดนะ
หาหนึ่งนี่เขียนไว้ก่อนหมู่
เพิ่นเขียนให้แบบนี้เลย
แม่นครับปกติคนเรามันจะเขียนบนลงล่าง
อืม
อัน
ค่ะ
ค่ะ
นี้เขียนตรงกลางแล้วก็ขึ้นบนแล้วก็เขียนลงล่าง
อื
จ้ะ
ม
แล้วแปลก็เลยถามว่าปู่คือเขียนจั่งซี้เฮ็ดจั่งใดล่ะคุยกัน
อืม
เพิ่นก็เลยว่า เหมือนที่ว่าเว้าเอาง่ายๆเราก็คือว่า คันตัวนี้มันบ่ได้ ซื้อสองตัว บนกับล่างเลยว่าจั่งซี้
อืม
ก็เลยว่าเอ้า บ่แม่นเพิ่นมาบอกเผื่อไว้บ่ก็เลยว่าจั่งซี้
หมายความว่าเพิ่นสิกันไว้ให้แต่ว่าเพิ่นเน้นหาหนึ่ง
แม่นครับผม
ขึ้นบน
อัน51นี่คือผมเน้นไว้เพราะว่าฝันเห็นน้องข้าวปั้นยามใดมันสิออก 51ครับสิออก51เลยครับซื้อปุ๊บก็ถูกเลย 51ครับ
ค่ะ อืม
บัดนี้ หลังจากที่ไปซื้อผมไปซื้อมา FC ก็โทรถามหลายหลายว่าซื้อไปลักซื้อตัวใดมา
ค่ะ
ผมก็ซื้อมาแค่2ชุดก็คือ52กับ51ครับก็มาฝันว่าได้กินกับน้องข้าวปั้น พ่อป้อนลูกลูกป้อนพ่อต่างคนต่างป้อนกัน
อืม ค่ะ
ผมว่าแม่นแล้วล่ะสองตัวนี้ล่ะ
ได้กินนี่คือเขาแล้วแม่นบ่ค่ะ
แม่นครับ
อืม
สองตัวนี่ล่ะ52กับ51
ค่ะ
เอาแอดกาว่าเขาแล้วเด้อพี่น้อง
คันว่าสิเอาตัวเดียวเดี๋ยวรอใกล้มื้ออีกก่อนให้ผมฝันอีก
อืม
หลังจากที่ฝันได้กินกับน้องข้าวปั้นก็บ่ทันได้ฝัน ครับ
ก็จะเป็นรออีกโค้งสุดท้ายแม่นบ่ค่ะ
แม่นครับผมให้ฝันอีกจักเทื่ออีกจักเทื่อหนึ่งครับก็สิมีตัวเดียว
ค่ะ
อีกเทื่อหนึ่งมื้อใดน้อ
ครับสิเอาตัวเดียว <laughs> อันนี้บ่ทันได้แน่ใจครับเดี๋ยวจั่งใดเดี๋ยวผมโทรหา
ใกล้ๆมื้อนะคะเนาะ
ครับเดี๋ยวผมโทรหา
นะคะ
เดี๋ยวเราก็ติดตามไปเรื่อยๆเนาะแอดกาคะแนนอยากได้เม็ดเดียวก็ต้องรอให้แอดกาฝันย้ำคือจังงวดคือจัง190แอดกากันเน้นให้09เนาะ
แม่นครับ ครับ ครับผม เพราะอันนั้นก็ฝันคักอยู่ฝัน ได้แต่กุ้งกุ้งตาย3คืน แต่ถัดลงมาก็มาฝันว่าได้ลงน้ำลงน้ำเอ้าผมก็เลยว่าเฮ้ยมันยืนเก่าแล้วลงน้ำมันก็เลยเอาศูนย์ใส่เลย
อืม
เพราะว่าถ้าผมฝันลงน้ำนี่มันสิเป็นศูนย์
แม่นกา
อืม
ครับสิ
ว่า
ตามลัทธิตัวเองแม่นบ่ค่ะ
บ่เป็นหนึ่ง แม่นครับซื้อเลยซื้อศูนย์เลยแล้วว่า ไปเน้นให้พศก็9กับ0นี่มาแท้เลยผมเลยว่า
อืมมั่นใจเลยตัวเดียว
มานำกันเลย ครับ เลขวิ่งก็เทิง เลขวิ่งก็เทิงเก้าเทิงศูนย์ เลขจับคู่ให้ก็อีก90 09 ตัวเดียว
วิ่งก็ได้จับคู่กับเขา
ครับ ก็ขอให้เข้าอีกวันนี้ก็ให้ได้อีก
ให้ได้นำในเด้อแอดกานะคะเดินทางมาไกลนะคะพี่น้องผู้ใดที่เป็น FC ของแอดกานะคะอย่าลืมติดตาม
ครับผม ให้ได้นำกัน ครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกับทางช่องนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ที่มาถ่ายทำนะครับทุกๆช่อง
ทีมงานเนาะ
นะครับผม
นะคะ
ได้จังได้พักพุ่นเนาะแอดกา
ผู้ละ ผู้ละ 1ไลค์1แชร์นะครับผม
เพิ่นย้านบ่ได้หลายเพิ่นให้ย้ำให้สามคืนเลย
ครับ
ค่ะ อันนี้ก็มาให้อีกแล้วเนาะค่ะ
วันนี้ก็ขอให้ FC มันหมานนำแอดกานะคะ
จน
พี่น้องเดี๋ยวเบิ่งตัวเลขนำกันเนาะค่ะเนาะ
เบิ่งตัวเลขท้ายคลิป
จนฮอดมื้อเลขออกก็ย่างมา
ไว้
เว้ากับปู่อยู่หลังบ้าน
ว่า
ย่างอ้อมปู่เอ้ยลูกหลาน ไป มีแม่ๆเพิ่นมาถามก็เลยว่าจั่งซี้ผมก็เลยให้เพิ่นไป09ตัวเดียวเด้อปู่อย่าให้ผมอายคนเด้อเลยว่าจั่งซี้ล่ะย่างคุยนำเพิ่น
ค่ะ บอกปู
อย่าเฮ็ดให้ลูกและให้หลานอายคนเด้อก็เลยว่าจั่งซี้ล่ะ
ย่างไปหาปู
อ๋อมือเลขออกแม่นบ่
แม่นครับผม
แอดกานี่คือไปบอกไปครอบปู
ครับ
บอกไว้จะได้ก็ค่ะ
ก็บอกว่าปู่อย่าให้ลูกให้หลานอายคนเด้อลูกหลานไปบอกคักเด้09ก็เลยว่าจั่งซี้ตัวเดียวเด้ปู่ก็เลยว่าจั่งซี้
บอกตัวเดียวเม็ดเดียวเลย
ครับ นั่นล่ะ
เลขออกไปจะได้บัดนี้
ก็เลย 09 <laughs> จนว่าเกือบได้เป่ากันพู้น
ประกาศผลออกมา
ครับจนว่าเฮ็ดคลิปบ่ได้ยังว่ายังสั่นอยู่
ดีใจเนาะ
ดีใจเนาะ
ครับ
ขนลุกเนาะค่ะเนาะ
จนว่าค่ำ
เฮาก็ขนลุกเด้อนี่ผู้ทายนี่ขนาด
ครับ
เอา
เพิ่นเว้าส่ำนี่ข่อยยังขนลุกแหม
ครับ
พอเลขออกก็คิดพ่อหน้ากล้าเลย
เนาะ
เพราะว่าเพิ่นเน้นอีหลีเพิ่นย้ำอีหลีผู้ใดได้เบิ่งคลิปก็จะรู้ว่ากล้าเน้นย้ำ 09 มันสิเว้าตัวอื่นมากก็คือ 0990นั่นเลย
แม่น ครับตัวเดียวเลย ครับ
เอาสู้ตัวเลข
อ่ะเอาตัวเลขท้ายคลิป
ตัวเลข เอาของพี่เขียน
อันนี้ก็มันค่อยชัดเนาะ
เดี๋ยวดูโค้งสุดท้ายนะคะรอดูอีกทีจะเป็นโค้งสุดท้าย
แต่ว่า 21บ่ได้ตัดได้ FC
ครับ
แต่วันนี้เราลงให้ท่านผู้ชมได้ดูเป็นความฝันก่อนนะคะ
บ่ตัดดอกยังบ่ 10 ยังบ่
ของผมก็สงสัยบ่ตัดคือกันเดะ
FC
บ่ตัด
นี่ 21
เอาแบบตัดนี่แหละค่ะ
ตัดบ่
อ๋อตัดอยู่ครับ
อันนี้ตัดเยอะ
ตัด
เอาก็มี 80 นำ
80 ดิ
อ๋อ80นี่
ไม่จะสิอักเอาบ่เอามา
เขียนไว้นำอยู่
มันสิตกเด้
อักเอาผู้
มาแต่
ไอ้ที่
เดียว
ไส
ว่าน้ำออกปาก ผมแปลออกไว้ซื่อ
อ๋อ
อ๋อกัน
ปากก็เป็น
น้ำ
ไว้
8น้ำก็เป็น 0ย้านเพิ่นเป็นปริศนาก็เลยลองเขียนไว้
โอ้ อันนี้คือเป็น
ดักไว้ดักไว้
แม่นครับ
อีกตัวแปรหนึ่งนะคะเป็นสอง
สิอักเอาตอนนี้เกือบบ่
เกือบตัวนี้
ตัว
เบิ่ง
เพราะว่าตัวนั้นมันได้สามตัวบนแล้วเนาะแอดเนาะ
อยากไปแล้ว
ครับผม
อยากไปแล้วตอน
แต่ที่ตัวหลักๆก็คือ51
อืม
51กับ52
แต่ว่าอันนั้นตัด21อยู่เนาะ
แม่นครับตัด 21
ตัดกันไว้
อ่ะโอเคนะคะ
ครับ
เดี๋ยว
เดี๋ยว
ตอนนี้เว้าถึงกันก็คือ52กับ51นะครับผม
ค่ะ
ตัวเน้นเนาะ
ครับ
แคปหน้าจอเด้อพี่น้องนะคะผู้ใดเข้ามาเป็นกำลังใจให้สู้ ช่องนะคะทางทีมงานเฮากดไลค์กดแชร์นะคะถ้าโชคทมานกะอย่าลืมนะคะมาร่วมบุญกับแอดเพราะว่าเพิ่นกำลังสร้างหยังก็ค่ะ
ครับผม สร้างท้าววิรูปักษ์ครับ เป็นพญานาค
พระวิรูปักโขบ่
ครับท้าววิรูปักโขนาคราชครับ
ท้าววิรู
เสร็จแล้วคือสิงามเนาะ
จักเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะแอด
ตอนนี้50%แล้วครับ แต่เหลืออีกครึ่งหนึ่ง
แสดงว่าสายบุญเพิ่นมารวมนำเพิ่นถึก
ครับ ช่วงนั้นถูกตำลาว7งวดติดครับ
ตำลาว7 งวดติด
ก็เลยครับ ก็เลยบอกปู่ไว้ ถ้าลูกหลานได้โชคติดต่อกันก็
ค่ะ
ลูกหลานก็สิสร้างถวายสร้างคือ 70% ครับ อีก 30% ก็ขอต่อครัวกำลังสิก็เลย ถวายเพิ่นไป500,000ครับเฮ็ดให้500,000
ค่ะ ขนลุกเลยพี่น้องแอดต่างขนลุกเลยพี่น้อง ขอโศกน้ำแอดกาเด้องวดนี้ FC
อยากได้เม็ดเดียวรอโค้งสุดท้ายเนาะ
ครับผม เดี๋ยวรอให้ฝันอีกรอบหนึ่ง
เดี๋ยวหันมาที่ละกล่องนะคะ เดี๋ยวรอนะคะ ใจเย็นๆนะคะ
เอาทีละกล้องนะครับผมเอา
ไปจังหน่อยค่ะ
มีหลายกล้องนะคะ
ทีละกล้อง
FC ใจเย็นๆก่อนเด้อ
ผู้ใดใจเย็นเราสิถือสามตัว
อืมเอาคอยกระใจเย็นด้วย
สาธุเอาที่หลังงูก็ได้ดอก <laughs> เจ๊ตังเอาที่หลัง
ไปก็ใจเย็นเยอะแอดก้ากะว่านั่นเด้อทะเบียนรถทะเบียนรถหันขี่ซื่อ
เออแมวแมวขี่รถ อืม อ่ะไปแน่
เป็นบังเอิญอีหลีนะครับ
ค่ะ
อืม
ที่ไป
ๆกล้ากะว่า
จับไข่ก็ได้09บ้านเลขที่ก็ 09มาเห็นรถอีกก็09อีกโอ้ยมีหมู่ถูกแล้วก็เลยว่า
รถอีก บ่มีคือเก่า
โอเคนะคะเป็นตัวเลขนะคะ FC นะคะแคปหน้าจอนะคะของแอดก้านะคะ
ถือผู้เดียวคือเก่า
ในงวด1 มิถุนายน 2568 251
คนสิบ่มีดวง
กล้าเพิ่นเชื่อมั่นในความฝัน
52 21 50 และ 80 นะคะ
จังเพิ่นมาลืมเลขเพิ่น
อืม
ค่ะ
เราต้องยึดมั่นเชื่อมั่นใน
อ๋อ
ครับ
ตัวเองด้วย
ขอบคุณค่ะแอดก้า
ครับผมวันนี้ขอให้โชคดีกันครับผม
ค่ะ
ขอบคุณแอดการ์เนาะค่ะ
ครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้แอดการ์สิมีหมู่ถือกี่ดอกติ
ครับ ต้องถึงนำกันครับผม
อย่าเบิ่งซื่อๆเด้อพี่น้องอย่าเบิ่งซื่อๆ
จ้า
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ